โอเคครับ ทุกคนน่าจะได้เห็นตรงหน้าจอตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อัปเดตล็อก EP 69 Part 2 อัปเดตก็จะมีการเพิ่มตัว New Laser เข้ามานะ แล้วก็มีการเพิ่มตัว Maze Camera Man เข้ามานั่นเอง ซึ่งในสำหรับตอนนี้นะผมก็มีตังค์ไม่พอที่จะสุ่มตัวใหม่นั่นเองนะ เพราะว่าในกล่องที่ตัวใหม่มาเนี่ยอยู่ในกล่องระดับ mythic นั่นเองนะครับ นี่ rate อยู่ที่ 0.24 นะตัวนี้นะทุกคนนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งผมไม่มีนะ เพราะว่าในตู้สุดท้ายเนี่ยมันไม่มีให้สุ่มนั่นเอง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่มาเนี่ยเป็นตัวระดับ Exclusive นะราคา 299 Robux นะหรือว่า Maze Camera Man นั่นเองนะ ซึ่งผมจะซื้อนะ จัดมาเลยละกันนะทุกคน เสียตังค์โอเค ประมาณนี้ไหนเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวมันจะเป็นประมาณไหนนะ ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าตัวมันเก่งหรือตัวมันอ่อนแค่ไหนนะ ซึ่งถ้าเราดูจาก damage เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 600 นะ วงอยู่ที่ 18 แล้วก็ cooldown ที่ 2 นะ ถ้าอัพเต็มจะอยู่ที่ damage 10,000 นะ วงอยู่ที่ 35 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 1 นะ เราต้องลองนะ ผมจะเอาเป็นทางด้านของตัว DJ Man ออกไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ เราจะใส่เป็นทางด้านของ Maze Camera Man เข้ามาแทน โอเคมาเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มไปในเกมเลย แล้วก็สำหรับคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนแรกนะ สามารถติดต่อมาในเพจผมได้ ซึ่งตัวที่ผมจะแจกในคลิปนี้เนี่ย ผมขอแจกเป็นทางด้านของตัวนี้แล้วกันนะ บาซูก้าเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะ ส่วนพวกตัวระดับ legend เนี่ยขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาแจกทีเดียวนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะขอแจกไปทางด้านของตัวบาซูก้าเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะ1ตัวเลยสำหรับคนไหนที่มาเม้นเป็นคนแรกนั่นเองนะ โอเค มาก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้ากดไลค์กันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าจะรีบลงและรีบแจกพวกตัวระดับ legend อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะ โอเคครับทุกคนปะเราเข้ามาในเกมไป test ตัวละครกันเลยดีกว่า โอเคครับ เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะยังไม่วางนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันแบบว่ามันใช้เงินนะ ก็ขอเวลาแบบว่าวางฟาร์มวางอะไรก่อนนั่นเองนะ ยังไม่วางตัวมันละกันไหน เกมยังไม่มีการปรับอะไรเข้ามาเพิ่มมากมายเนาะเป็นประมาณนี้อยู่ แต่เห็นเขาบอกว่ามีการปรับอะไรต่างๆ เข้ามาอยู่บ้างนะ แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยเหมือนจะมีแค่ตัวละครเข้ามาใหม่ 2 ตัวเท่านั้นนะตอนนี้
Okay.
โอเค เรามาวางตัวฟาร์มตังกันก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมวางตัวฟาร์มตังครบ 4 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยว่าจะลองวางเลยแล้วกันเนาะตัวมันเป็นตัวเหมือนถือมันเรียกว่าตัวอะไรนะ ถือไอตัวไม้ดูดซ่วมนะ แล้วก็เอาไม้ดูดซ่วมเนี่ยตีตีตีนะ แต่ว่าตัวรูปแบบมันเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบพวกแบบเหมือนผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ มันจะแบบมีหนามมีเกราะอะไรตามตัวถือว่าโมเดลทำมาได้ไม่แย่นะ เอาตรงๆนะสำหรับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราผมว่าเดี๋ยวเราต้องวางตัวไว้เคลียร์พวกไอ้นี่หน่อยละ เพราะว่ามันหลุดบ่อยนะ อ่ะเดี๋ยววางตัวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวผมค่อยวางนะ โอเคเรามาอัปเกรดตัวฟาร์มกันเล็กน้อยเนาะโอเคครับในตอนนี้เงินผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไหนเราจะมาลองวางกันดูดีกว่าปุ๊บ ยังไง อ่ะตัวมันเป็นประมาณนี้ อ่ะผมขอขายตัวนี้ทิ้งดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปวางไว้ข้างหลัง มันจะเป็นการเอาไม้ฟาดเฉยๆเลยนั่นเองนะในตอนนี้ ตี600นะวง18แล้วก็ cooldown ที่2วิ cooldown ค่อนข้างนานเลยสำหรับตัวต้นเกมเนี่ยผมว่ามัน cooldown ค่อนข้างช้านะโอเคครับไหนผมมาอัปเกรดของมันกันดีกว่าขั้นแรกอัพไป350นะ damage เพิ่มมาเป็น 1,000 นะวงที่22 1.6 วิตีครั้งหนึ่งนะต่อไป 1,000 เนาะเงินยังไม่ถึง ก็เป็นประมาณนี้นะนี่ ตี 1,000 วงอยู่ที่22แล้วก็ cooldown ที่ 1.6 เท่านั้น ไหนเรามารอดูกันนะก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะแต่ก็ยังไม่สุดขนาดนั้นแต่ก็ดูดีขึ้นมานิดนึงโอเคครับตอนนี้เงินผมพอที่จะอัพขั้นต่อไปแล้วนะอัพเกรด 1,000 นะ damage อยู่ที่ 2,500 วงอยู่ที่27แล้วก็ cooldown ที่ 1.4 นั่นเองก็ตีเร็วขึ้นมานะแล้วก็ตีแรงนะซึ่งการโจมตีเป็นการโจมตีเดี่ยวนั่นเองนะตีก็เร็วขึ้นมาหน่อยเนาะแต่ก็ยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าเร็วขึ้นมาหน่อยๆโอเคครับเราจะมาอัพขั้นต่อไปกันใช้เงิน
Okay.
2,800 นะ damage เป็น 3,500 นะแล้วก็วงเป็น32แล้วก็ cooldown เนี่ยเหลืออยู่ 1.2 เท่านั้นเอง
Okay.
นี่ ตีค่อนข้างแรงนะแต่ว่าตีเดี่ยว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน เป็นตีเดี่ยวนะแต่เหมือนจะตีบอสดีนะรู้สึกได้ เหมือนจะตีบอสประเภทแบบว่าตัวประเภทบอสดีนะอันนี้ผมแค่แบบความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมมีเงินพอที่จะอัพขั้นสุดท้ายแล้วนะก็อัปเกรดไปที่ 5,000 นะตอนนี้ damage 10,000 วงอยู่ที่35แล้วก็ cooldown ที่1วิเท่านั้นนะ ค่อนข้างแรงเลยตีค่อนข้างแรงนะ 10,000 นะเดี๋ยวผมจะวางเพิ่มอีกสักตัวนะเพื่อนๆ ถ้ามันอยู่กันเยอะๆมันอาจจะเก่งก็ได้นะ วงนี้ถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่แต่ข้อเสียเนี่ยคือการตีเดี่ยวเท่านั้นเองนะที่เหลือผมว่าก็เรื่อง damage อะไรก็โอเคนะแต่ว่า ติดเรื่องการโจมตีเดี่ยวเฉยๆที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่ แต่ถ้าเป็นเรื่องการตีมอนเนี่ยคือแทบไม่หลุดเลยนะคือตีแรงมากๆตอนนี้ผมได้วางเพิ่มขึ้นอีก1ตัวแล้วนะผมจะทำให้มาเป็นแบบว่าเป็นทีมเลยทีมตัวใหม่นะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะตึงแค่ไหนเดี๋ยวลองวางเฉพาะตัวใหม่ดูนะเดี๋ยวพวกตัวอื่นผมจะขายทิ้งนะผมขอแบบว่าวางให้มันได้ตั้งตัวก่อนนะคือตอนนี้ไม่ไหวจริงผมต้องวางตัวสปอตไลท์เนี่ยไว้ให้มัน slow ด้วยนะเพื่อให้พวกตัวเนี่ยไอตัว cameraman พวกเนี้ยได้ตีแบบว่าตีได้ง่ายๆหน่อยเนาะเพราะว่ามัน slow มาจะได้ตีได้ง่ายๆมาเรามาอัปเกรดกัน โอเคเดี๋ยวผมขายตัวนี้ทิ้งเลย เราก็มาวางเลยนี่วางเยอะๆเลย ให้แบบว่าตีรัวๆนะให้แบบว่าตีรัวๆนะเรามาดูกันนะผมวางเยอะมากๆเนี่ยมอนมันจะยังหลุดอยู่หรือเปล่านะตอนนี้ผมได้วางเป็นตัวที่5นะซึ่งยังอัพไม่เต็มเลยแต่ว่ามอนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยหลุดแล้วนะแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องวางตัว spotlight slow ให้นะเพราะว่า มันดีมากๆเลยนะตัวสปอตไลท์เนี่ยถ้าวางให้มัน slow ให้เนี่ยไอพวกตัว cameraman พวกเนี่ยจะได้ตีแบบว่าเต็มที่นะถ้าเกิดว่ามันไม่มี
Okay.
slow ให้ผมว่าน่าจะไม่ผ่านนะผมว่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขายทิ้งหมดแล้วนะเหลือแต่ตัวฟาร์มตังนะแล้วก็เหลือตัวสปอตไลท์1ตัวที่เหลือผมจะวางเฉพาะตัวใหม่นะเป็นทีมตัวใหม่เลยนะ ตียับยับเลยตียับยับเลยดูดิซอยซอยซอยนี่สับรัวๆนะอาจจะไม่เร็วมากนะแต่สับรัวเลยคือมันตีดอกละหมื่นนะแรงมากๆเลยผมรู้สึกว่ามันเริ่มคุ้มนะแต่ว่าตอนต้นเกมเนี่ยรู้สึกว่ามันเล่นยากนะเฮ้ยพอมาหลังๆนี่รู้สึกว่าเล่นง่ายนะเริ่มเล่นง่ายขึ้นนะโอเคตอนนี้ผมวางเพิ่มเป็น8ตัวแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อัปเกรดนั่นเอง นี่อัปเกรดเลยซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ตันหรอกนะแต่ว่าก็มีตันไปแล้ว6ตัว ไหนมาดูกันจะหลุดแค่ไหนโอ้โห โอ้โหดูเลือด เลือด50,000หายละลายเป็นน้ำนี่ ละลายเป็นน้ำนะอันนี้คือ auto skip นะไม่ได้ปิด auto skip เลย อันนี้คือผมเปิด auto skip ตลอดเลยนะใช้ได้เลยใช้ได้เลยดูเห็นไหมมอนเดินหลุดมาปุ๊บโดนตีคือวงมันใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนะมันไม่ได้วงเล็กอย่างที่คิดนะ เห็นป่ะโอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำโอ้โหตอนนี้ก็ตัวทางด้านของ Maid Cameraman เนี่ยตันเป็นทำที่8ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ตัน8ตัวเลยมาวางเพิ่มต่อวางได้ทั้งหมดกี่ตัวโอเคตอนนี้เป็น10แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะว่าวางได้กี่ตัวนะโอเคตอนนี้ตันแล้วตัน15นะเดี๋ยวค่อยขายพวกตัวฟาร์มทิ้งนะ โอ้โห นี่ตัน9ตัวแล้ว มาดูกันว่าเราจะชนะ wave 30ได้หรือเปล่านะคือต้นเกมเนี่ยมันเล่นไม่ไหวนะผมเลยเอาตัวอื่นมาวางนะแต่แบบเรามาลองดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถผ่าน wave 30ได้หรือเปล่านะโดยการวางแค่ตัวนี้นะไปให้หมดเลยน่าจะได้สัก14ตัวมะคือเพราะว่ามันมีตัว spotlight slow ให้อะเดี๋ยวค่อยขายตัวสปอตไลท์ทิ้งแล้วกัน เดี๋ยวแบบว่าวางให้หมดก่อนช่วงนี้ปล่อยไปก่อนให้ฟาร์มก่อนให้ฟาร์มก่อนอะถือว่าช่วยๆกันหน่อยแล้วกัน โอ้โหเลือด50,000หายเป็นน้ำเนี่ยดูดิ Evil Overlord เลือด30,000คือแบบว่าโดนตีเลือดหายเป็นน้ำเลยนะทุกคนดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำ นี่ตอนนี้ก็มีทางด้านของ Maid Cameraman ตันอยู่ที่10ตัวแล้วนะ สุดอันนี้คือสุดเลยนะทุกคน โอ้โหขออนุญาตแคปรูปไปเลย สุดมากนะเท่มากเท่มากผมว่ามันเป็นกองทัพที่สุดยอดมากๆเลยนะตอนนี้ เป็นทีมที่สุดโหด โอ้โห คือแบบว่ามอนแทบไม่ค่อยหลุดนะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยมอนเนี่ยมันแบบว่าดูดิ มาได้แบบไม่ไกลมากก็โดนฟาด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 หายเลือด100,000หายเป็นน้ำ โอ้โห นี่ตัวนี้เฮ้ยบอสตัวนี้เลือด200,000เป็นยังไง ยังไงเลือด200,000ก็ไม่ไหวนะเลือด200,000ก็ไม่ไหว ชนะแล้วเพื่อนๆโอ้โห โหดมากๆอุ้ยผมเสียดายผมยังไม่ได้แคปรูปอะไร ไว้ดูดีๆเลยอ่ะ โอ้โหแย่เลย ปิดไอตัวหน้านี้ไม่ได้ด้วยสิ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในคลิปนี้ผมใช้ตัวทางด้านของ Maid Cameraman แค่10ตัวเท่านั้นเองนะ ยังไม่ทันวางได้ครบ15ตัวเลยเราจบ wave 30ก่อนเว้ยผมได้ตัว spider อะไรมาก็ไม่รู้นะ นี่เดี๋ยวประเด็น นี่ได้ตัว spider speaker มานั่นเองนะ ซึ่งตัวละครผมมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาแจกตัวอื่นนะ แต่ว่าคลิปนี้ขอทำการแจกตัวบาซูก้าเฮลิคอปเตอร์ก่อนหรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่ค่อยโอเคอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะหาตัวอื่นมาแจกเพิ่มให้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้าง ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนั่นเอง ก็ถ้าคลิปนี้คนกดไลค์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจกเป็นทางด้านของนี่ DJ Man เลยนั่นเองนะ ผมมี2ตัวแล้วเดี๋ยวผมแจก1ตัวในตัวเก่งมากๆเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปละ บาย